ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาดูที่มาของสมการพาราโบลากันนะคะ โดยบทนิยามก็คือพาราโบลาคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ซึ่งห่างจากจุดที่ตรึงอยู่กับที่จุดหนึ่ง และเส้นที่ตรึงอยู่กับที่เส้นหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากันค่ะ ก็คือจากบทนิยามนะคะ ก็จะบอกว่าระยะทางจากจุดนี้ไปจุดนี้กับระยะทางจากจุดนี้ไปจุดนี้ค่ะ มีค่าเท่ากันค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่าจากบทนิยาม
ก็ได้เป็น x ยกกำลังสองบวก
เราจะได้ว่า
ก็บวก y ยกกำลังสองนะคะ
PF
ตัวนี้
จะเท่ากับ PQ ซึ่งเราหาระยะห่างใช่ไหมคะ ก็คือจากสูตร square root เรามาดู PF นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ว่า square root ก็คือเอาพิกัด x ลบกันก็จะได้ x ลบ0ก็จะเป็น x กำลังสอง แล้วก็พิกัด y ลบกันก็จะเป็น y ลบ p ยกกำลังสองค่ะ ก็จะเป็นบวก y ลบ p ยกกำลังสองค่ะ ส่วน PQ นะคะ ก็คือ <coughs> เรามาดูที่ PQ ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันขนานกับแกน y ซึ่งมันตั้งฉากกับแกน x ใช่ไหมคะ แสดงว่า x มีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราพิจารณาแค่ค่า y ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราจะนำพิกัด y ค่ะมาลบกันเลย ก็จะได้ว่า y ลบลบ p ก็จะเป็น y บวก p ซึ่ง y บวก p เนี่ยเราจะต้องใส่ค่าสมบูรณ์ให้มันนะคะ เพื่อที่จะให้ระยะทางเป็นบวกค่ะ โดยต่อมานะคะ เราจะกำจัด square root นะคะ แสดงว่าเราจะต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นx ยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ p ยกกำลังสอง ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็น y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ซึ่งจากกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะได้x กำลังสอง เรามาดูก้อนนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้ายกกำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวที่มันตัดกันได้ก็จะมี y ยกกำลังสองแล้วก็ p ยกกำลังสองใช่ไหมคะ โดยเราจะเห็นได้ว่าจะเท่า x กำลังสองจะเท่ากับลบ 2yp ย้ายไปฝั่งนี้ก็จะเป็น2y บวก 2yp ก็จะเป็น 4yp ก็จะได้เป็น 4py ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองเท่ากับ 4 PY ซึ่งก็ เสร็จแล้วนะคะที่มาของสมการพาราโบลาค่ะ